เอาใหม่ สำหรับการเรียนในคลาส For Lucky Tail เนี่ยทุกๆชิ้นงานนะคะจะมีการเว้นเผื่อเย็บเนี่ย1เซนติเมตรโดยรอบยกเว้นฝั่งสันทบแต่ว่าเราจะไม่กดรอยกันค่ะเนื่องจากงานส่วนใหญ่นะคะจะเป็นงานค่อนข้าง ชิ้นเล็กแล้วก็เย็บเป็นเส้นตรงกันเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะทำเป็นทริคของการไม่กดรอยแต่ว่าเราจะไปใช้วิธีการดูระยะบนจักรว่าเราจะต้องป้อนผ้าไปที่ตรงไหนที่จะได้เผื่อเย็บ1เซนโดยรอบโดยที่เราไม่ต้องกดรอยนะคะทำให้เราประหยัดเวลาทำงานได้มากขึ้นอ่ะโอเคตอนนี้นะคะก็เอา pattern ออกมาจากตัวผ้า พอเอาออกมาปุ๊บก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นผ้าฝั่งด้านถูกส่วนตรงนี้นะคะเป็นฝั่งด้านผิดนะคะพอกางออกมาเนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะใช้ผ้าด้านถูกชนถูกค่ะ ก็คือหันด้านถูกเข้ามาชนกันแบบนี้แล้วก็จัดผ้าให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็กลัดผ้าเป็นจุดๆเอาไว้ นี่นะคะแหม่มจะเริ่มกลัดตรงที่ห่างจากบริเวณตรงมุมสันทบตรงนี้นะคะลงมาประมาณ 5-7 เซนติเมตร เพราะว่าจะใช้ตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทนะคะก็คือเริ่มเย็บย้ำจากตรงนี้นะคะเย็บย้ำแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆมาหักมุมตรงนี้แล้วก็มาจบย้ำปิดงานที่ตรงนี้ค่ะหลังจากนั้นปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นช่องให้เรากลับผ้าออกมาได้ เนื่องจากนะคะเราไม่ได้ทำการกดรอยก่อนที่จะมาเย็บงานแต่ว่าเราจะใช้การดูระยะจากเส้นนี้ค่ะเส้นบอกระยะที่อยู่บน ตัวจักรเย็บผ้านะคะวิธีการก็คือว่าให้เอาตีนผีลงค่ะ นะคะตรงตีนผีเนี่ยก็คือระยะกึ่งกลางตรงนี้นะคะที่เราจะเห็นว่ามันมีร่องเข้าไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เข็มปักลงมาแบบนี้นะคะซึ่งเราจะนับจากกึ่งกลางของตีนผีตรงนี้ค่ะวัดเข้ามาหาขีดนะคะที่อยู่บนตัวจักรว่าเส้นไหนของขีดเนี่ยที่จะเป็นระยะบอก1เซนติเมตรซึ่งส่วนใหญ่นะคะจากบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีระยะบอกให้เป็นตัวเลขเลยว่าอ๋อตรงนี้ห่างออกมา1เซน2เซนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่มีเส้นบอกตรงนี้ก็จะอยู่ที่ เส้นแรกนะคะเส้นแรกที่ห่างจากฟันจักรมาเนี่ยก็จะเป็นขนาด1เซนติเมตรถัดไปก็จะค่อยๆมีระยะห่างไปประมาณ3มิลโดยประมาณนะคะดังนั้นเวลาเราป้อนผ้าเข้าไปอะค่ะเราก็จะทำการป้อนผ้านะคะให้ไม่เกินขีดเส้นแรกที่ห่างจากฟันจักรมาตรงนี้เพราะว่ามันจะห่างจาก center ที่เข็มลงมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นระยะ1เซนติเมตรในการป้อนผ้าเข้าไปอะค่ะ เราก็จะใส่ผ้าเข้าไป ให้ไม่เกินเส้นแรกของจักรแบบนี้นะคะ มันก็จะเลยตีนผีมานิดนึง เราก็เล็งตรงบริเวณเส้นตรงนี้แทนที่จะไปโฟกัสที่เข็มที่มันปักลงไปหรือว่าตีนผี เพราะว่าการเล็งที่ตรงนี้ค่อยๆป้อนผ้าเข้าไป ก็จะทำให้ระยะงานของเรานะคะ จากเส้นขอบชายผ้าที่ตัดเผื่อเย็บไปจนถึงเส้นเย็บเนี่ยเป็นขนาด1เซนติเมตรพอดีค่ะ โอเค เริ่มต้นเย็บผ้ากัน โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มป้อนผ้าเข้าไปในจักร ก็คือจะเริ่มตรง ฝั่งที่เป็นสันทบเนี่ยหันออกนอกตัวนะคะ เราจะเริ่มจากฝั่งที่เราจะไม่เว้นช่องเผื่อเย็บเอาไว้เลยนะคะ ก็ป้อนผ้าเข้าไปค่ะ ให้ขอบริมตรงนี้นะคะ นี่ให้ริมตรงนี้เขาเสมอกับเส้น1เซนติเมตรที่บอกระยะเอาไว้บนจักร ย้ำ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเมื่อกี้เป็นเข็มหมุดอันสุดท้ายที่ปักเอาไว้ แสดงว่าตรงนี้คือขอบที่เราจะต้องเผื่อเย็บ ที่เราจะต้องเผื่อเอาไว้กลับด้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ย้ำไปค่ะ โอเค หลังจากนั้นก็คือเย็บตอนนี้ขั้นตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะคือชิ้นงานที่เราเย็บเสร็จแล้วก็คือย้ำนะคะ หัวงานตรงนี้แล้วก็ท้ายงานจะอยู่ปลายตรงนี้ โดยที่เราจะเว้นเอาไว้กลับผ้าประมาณ 5-7 เซนติเมตร แต่ว่าก่อนกลับผ้าออกมาค่ะ เราจะต้องตัดมุมของงานบางส่วนออกไปก่อน ก็คือตรงนี้นะคะ ตัดฉลับออกไปแบบนี้ กับบริเวณตรงนี้ ตัดปลายออกไป ตัดมุมนี้กับมุมนี้ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้ทำการกลับผ้าออกมาได้เลย หลังจากที่กลับผ้าออกมาแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ โดยที่ตรงนี้นะคะ ยังไม่มีการเย็บเก็บปิดใดๆทั้งสิ้น ขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวผ้าค่ะ ขอบมันยังโป่งๆอยู่ ก็ให้เอาไปรีดนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อย การรีดเนี่ยจะทำให้ขอบงานที่ยังโป่งอยู่ตรงนี้เนี่ยสนิทมากขึ้นนะคะ พอขั้นตอนการรีดเนี่ยเราก็สามารถพับมุมแบบนี้ นะคะ พับมุมงานเข้ามา แล้วก็รีดปิดเก็บไปได้เลย นี่นะคะ ตรงนี้เราก็จะรีดเก็บงานพวกนี้พับเข้าไป แล้วรีด ขั้นตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการรีดพับเก็บเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปิดปากงานสนิทนะคะ ให้เรานำไปเย็บควิลค่ะ กดรอบตัวงานก็คือเดินเส้นเย็บนะคะ ให้ห่างจากขอบของงานเนี่ยประมาณ 1-2 มิลลิเมตรนะคะ ก็คือย้ำหัวท้ายนะคะ ตรงบริเวณตรงที่ยังไม่ได้มีการปิดปากงานตรงนี้นะคะ เย็บรอบงานเลยค่ะเป็น นะคะ ตอนนี้เราก็ได้งานที่เย็บควิลกดรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราพับทบเหมือนตอนที่ สมัยเด็กๆที่จะมีเรียนยุวกาชาดแล้วก็พันผ้าพันคอกันแบบนี้นะคะ พับทบลงมาสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆ จับจีบไปค่ะ ค่อยๆลูบไปแต่ละชั้นด้วยนะคะ ค่อยพับทบมา จะพับกี่ทบก็ได้นะคะ ให้เหลือชายตรงนี้ตามความพึงพอใจของเรา นี่นะคะ ของแหม่มเนี่ยประมาณ 3-4 ทบนะคะ ประมาณนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการกลัดงานเอาไว้ก่อนค่ะ กลัดงานเอาไว้ก่อน เนื่องจากมันหนามาก โอเค จะเห็นได้ว่าตรงชายผ้าพันคอนะคะ ก็จะมีความสวยงามก็คือเขาจะพับทบไปทบมาได้แบบนี้ ทีนี้เนี่ยให้เย็บล็อกค่ะ ตรงเนี้ยจะเย็บล็อกนะคะ ก็คือว่า เย็บตามเส้น ของผ้าพันคอที่เป็นแนวเฉียงมาตามนี้เลยค่ะ เนี่ยตามเส้นตรงนี้ที่มันเฉียงมาคือเย็บล็อกนะคะ จากตรงนี้ลงมาสุดแค่ตรงนี้ ทำทั้งสองฝั่งของผ้าพันคอเลยค่ะ หลังจากที่เย็บล็อกนะคะ ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ชิ้นงานก็จะได้มาลักษณะแบบนี้ก่อน ขั้นตอนนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเอาไปลองทาบกับคอน้องหมาของตัวเองก่อนนะคะ เพื่อหาตำแหน่งที่จะทำการติดนะคะ กระดุมปิ๊กแป๊กเอาไว้เวลาน้องหมาใส่นะคะ ซึ่งเวลาทาบลงไปเนี่ย มันก็จะได้ลักษณะของผ้าพันคอมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครติดปิ๊กแป๊กลงไปเลยเนี่ย มันก็จะยังไม่มีจุดเด่นบนตัวผ้าพันคอนะคะ เราก็จะมาทำสายคาดกันค่ะ โดยการทำสายคาดเนี่ยจะใช้ผ้ากุ้นสำเร็จรูปนะคะ ที่มีสีสันสดใส อาจจะเป็นสีที่ตัดกันกับตัวผ้าพันคอ หรือว่าเป็นสีที่กลมกลืนกันก็แล้วแต่ดีไซน์ของเรา วิธีการก็คือเมื่อเรากำหนดจุดได้แล้วว่าจุดไหนที่เราจะให้เป็นจุดของตัวล็อกผ้าพันคอนะคะ อย่างตอนนี้แหม่มได้มาเป็นจุดตรงนี้แล้วก็ให้เอาตัวผ้ากุ้นเนี่ยค่ะ ซ่อนเข้าไปในงานแบบนี้ นะคะ ซ่อนเข้าไปก่อน พอซ่อนเข้าไปได้แล้วเนี่ย ก็ลองทำเหมือนว่าเราได้ประกบงานจริงขึ้นมาแล้วอะค่ะ ซ่อนเข้าไปแล้วก็ลองพันดูรอบหนึ่ง นะคะ นี่ อันนี้ก็คือระยะที่เราได้มาแล้ว แบบนี้นะคะ ก็เอาออกมา ให้ทำงานเป็นอีกเท่าหนึ่งนะคะ ก็คือระยะเนี่ยคือระยะที่ได้มาก็ให้พับทบมา เป็นอีก1เท่านะคะ หลังจากนั้นก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะไปเย็บควิ้วงานนะคะ โดยรอบให้เรียบร้อยก่อน อาจจะใช้ด้ายสีตัดกันหรือว่าด้ายสีเดียวกันก็ได้นะคะ ก็คือเย็บเป็นตัว U นะคะ เย็บเป็นตัว อันนี้คือผ้าคลุมสำเร็จรูปนะคะ ที่เราพับทบนะคะ แล้วก็เย็บควิวนะคะ เป็นตัว U มาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้นะคะ หัน ผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ลองพับดูว่าเราจะสอดเข้าไปตรงไหนตามตำแหน่งที่เราได้มาร์กเอาไว้นะคะ แล้วก็สอดตัวนี้ค่ะ หลังจากที่สอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเย็บกดงานค่ะ ตามแนวนะคะ วิธีการเย็บเนี่ย เราจะเย็บนะคะ เราจะไม่เย็บแบบตัดลงมาอย่างนี้เลย แต่ว่าเราจะเย็บกดตามแนวรอยกดที่เขาพับไหลลงมาแบบนี้นะคะ จะเนียนตากว่านะคะ เย็บกดเฉพาะตรงนี้เข้าไป ตอนนี้นะคะ ตัวผ้าพันคอเราก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะคะลองเทส ทำเหมือนตอนที่เราจะใส่ให้น้องหมาแล้วนะคะ ก็ประกบกัน พันทบกันไปแบบนี้ แล้วก็พันริม จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พันริม พันริมเข้ามาแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะได้ตำแหน่งนะคะ เป็นผ้าพันคอลักษณะแบบนี้ ชายจบออกมาแบบนี้ แต่ว่ามันยังล็อกไม่ได้ ก็ให้ใช้นะคะ กระดุมปิ๊กแป๊กอย่างนี้นะคะ เย็บติด ตัวผู้ตัวเมียฝั่งหนึ่งก็คือเย็บตัวหนึ่งเนี่ยติดไว้ตรงนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งติดไว้ตรงนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ให้เย็บติดไว้ที่ปลายของ ตัวที่เราจะเอาไว้พันผ้าพันคอค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เย็บติดกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาพันงานล็อกกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้มีเครื่องเกาะเกี่ยวนะคะ ล็อกชิ้นงาน